ว่าสิบ่ให้คนรู้เลยเด้เลขสูตรเลขเนี่ยเพิ่นก็ยังมารู้จนได้
เด้ เอา โอ้ของดีอยู่ไส
แสวงหาเนาะ
ของดีอยู่ไสก็นำหาเบิดแล้วเนาะยายเนาะ
ของดีน้ำหาก็คือหลวงพ่ออยู่ไสน้ำหาเหรอ
ของดีอยู่ไสเขาก็นำหาละ
น้ำหา
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาตามตัวเลขนะครับของอาจารย์นะครับอาจารย์หำที่จริง ไม่ได้อยู่ไกลกันนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านแอดมินเองเพิ่งจะรู้ข่าวนะครับว่าอาจารย์ มีตัวเลขแนวทางเหมือนกันนะครับมีเลขสูตรนะครับไปตามที่บ้านไม่เจอนะครับวันนี้เราออกมาที่สาธารณะเนาะมีป้อมยาม ก็เห็นปกติแล้วจะมีการกางเต็นท์เนาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นการ เข้า ตั้งด่านชุมชนนะครับตั้งด่านชุมชน7วันอันตรายวันนี้ อาจารย์หำนะครับหรือว่าปอหำปลัดหมู่บ้านนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับมาเจอพอดีนะครับ สวัสดีครับเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คือเหลียหน่อยแบบมื้อนี่
ดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวหน่อยอยู่
เหลียหน่อยเพิ่น
เดี๋ยวหน่อยเพิ่นเข้า
ไป ทำธุระ
อ๋อ
บ้าน
ขอ
มัน
ทำธุระ
บ้านทำธุรกิจ
ไปธุระก่อน
เขาว่านถึงเวลาเขาว่านก่อน
ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายแยกกันไปเฮ็ดธุระก่อนเดี๋ยวก็ออกมาใหม่อีก
เดี๋ยวมาอีก
ยามมื้อแลงก็ไปเฮ็ดแลงเฮ็ดงานเพิ่น
ออกมาใหม่
เห็นได้ง่ายๆหดผักมันมี
ที่จริงก็บ่มีหยังดอกเนาะแต่ว่า
มันมี
เข้าตาม อัน
ตามประเพณี
ส่วนราชการเพิ่น
ส่วนราชการจากการแม่นส่วนราชการเพิ่นสั่ง
มีคำสั่งก็เข้าเนาะ ครับ
ให้ยามเว้นทุกเมื่อวาน ทุกเมื่อวาน
นำหาปอหำอยู่นี่
ครับอยู่นี่แหละครับ
เนี่ย
ปลัด
อยู่เวรนี่ล่ะ
ปลอดภัย
หมู่บ้านว่ามีเลขสูตรแหม
อยู่เวรนำเพิ่นนี่ล่ะครับมานั่งเข้าเวรเข้ายามนำเพิ่น
ว่ามีเลขสูตรซั่นดอกว่าก็เลยมานำหาเพิ่นว่ามาเข้าเวรอยู่อั่นด่านชุมชนเด้อว่าซั่น
ครับก็มีอยู่
ก็เลยนำมา
มีเลขสูตรมีเฮ็ดสูตรมาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นให้มาพู้นล่ะครับตั้งแต่โดนแล้วล่ะ
แดด แดดร้อน โอ้ เฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วครับ
คือบ่เคยฮู้มาก่อนเนาะแต่กี้
มันก็บ่ค่อยเปิดเผยแหมครับ
เด้บ่ค่อยเปิดเผยบ่ค่อยเฮ็ดให้ผู้ใดเบิ่งเนาะ
แม่นบ่ค่อยเฮ็ดให้ผู้ใดเบิ่งอันนี้ว่าผู้ใหญ่ อยากรู้อยากนี่ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันได้ตัวใดตัวใดนะ
มันเดินดีบ่เข้ามาหลายงวดแล้วบ่
ก็เข้าหลายงวดอยู่เด้อครับ
ตามที่เฮ็ดมานี่
ตามที่เฮ็ดมานี่พี่น้องก็เพิ่นก็ลองเสี่ยงนำเฮ็ดนำซื้อไปนำเพิ่นก็ถูกนำอยู่เดะล่ะครับ
เด้
แต่ว่า เว้าถึงว่าผมนี่มักเล่นเลขบ่ก็บ่มักดอก <laughs> มักแต่ว่าเฮ็ดได้ครับ
เฮ็ดมันมีสูตรเนาะ
ก็มีสูตรอยู่นั่นล่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอก
แสดงว่าเฮ็ดมาแต่โดนแล้วแต่บ่ค่อยเฮ็ดออกเปิดเผยปานใด
แม่นครับ
แต่ว่าสูตรนี่มีแท้เนาะ
สูตรนี่ก็มีอยู่นั่นล่ะครับ
มีอยู่ บ่ทันได้ออกอัน เคยออก YouTube ออกไอ้มีคนมาขอถ่ายทำ
บ่ครับ
บ่เลขสูตรนี่
เลขสูตรมันก็บ่ได้เปิดเผยนะครับ ก็เพิ่งมีเทื่อเดียวเทื่อแรกนี่แหละครับ
อ๋อมีแต่ผมนี่เนาะ
แม่น
มาติดตามเอา จังใดก็ดีเนาะก็
ครับเดี๋ยวอาจารย์ผมก็สิ
ว่าดี
เขียนให้เด้อเลขสูตรเฮ็ดได้ออกมามันก็สิได้ตัวใดแน่
เอาครับเอา เอาช่วงที่รอปอหำอยู่นะครับปลัดหมู่บ้านนะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งหนึ่งในของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มานั่งเข้าเวรยามด่านชุมชนอ่ะช่วงที่เพิ่นเขียนอยู่นี่ชื่อเพิ่นดิเอิ้นจังไดเนาะชื่อหำหั่นน่ะเนาะเอาปอหำนั่นละเนาะ <laughs> ปลัดหำแล้วก็อยู่บ้านก็เอิ้นกันแต่ปอหำเนาะ
เอิ้น เอิ้น
ก็ชื่อหำนั่นแหละครับเพิ่นก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เอิ้นมาแต่ใดเอิ้นมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นล่ะครับ
เอิ้นแต่ปอ ปอหำ
แต่ว่ามื้อนี้สิเอิ้นอาจารย์หำเด้บัดนี้ อาจารย์หำอาจารย์หำสูตรนี่บ่ต้องเบิ่งตอนเพิ่นคำนวณดอกเอาเบิ่งตัวเลขเทื่อเดียวโลดเนาะ
ก็เฮ็ดออกมาได้แล้วมันก็ได้ตัวนี้แหละครับ
เอาช่วงที่อาจารย์หำหรือว่าปอหำเราเฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดอยู่
สิบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกเพราะว่าการไปถ่ายจับจ้องตัวเลขโดนๆจังซี่ก็มันผิดกฎของ YouTube เพิ่นเนาะ
ครับ
ถ้าให้เพิ่นเขียน
มันได้ออกมาแล้วครับ ก็ได้ตัวนี้ล่ะ
เอ้าคือบ่เขียนวันที่ให้นำแหน่
หลักร้อย
อาจารย์
เอาวันที่หรือวันที่
หาร้อยเอา
เขียนวันที่ให้นำแหน่
เขียนวันที่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
วันที่16 16 เมษายน 66อ้าว
อันนี้บนล่างเลยบ่อาจารย์
บนล่างนะครับ
บนล่างงวดแรกออกสื่อครั้งแรกบ่เคยออกหม่องใดมาก่อน
บ่ครับ
เคยถืกเองบ่จักเทื่อ
ถืกอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยเล่นเลขบ่มักปานใดครับ แต่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้อยู่
เฮ็ดให้เพิ่น
เฮ็ดให้เพิ่นถืกนำหลายคนอยู่แหละครับ
โอ้เพิ่นก็ถืกอยู่เรื่อย
เออว่าไว้จังนี้
ถ้าตัวผมนี่ก็บ่ค่อยมักเล่น
แล้วถ้าเพิ่นบ่ถามก็บ่เฮ็ดให้
บ่ครับ
แต่ว่ามีสูตรอยู่
เพิ่นมาถามก็จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นถามก็เฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นอยากได้ก็เฮ็ดให้เพิ่น
เอาพี่น้องเอาเป็นว่าเรื่องราวก็คือ
ครับ
ปอหำนี่มีสูตรอยู่ หรือว่าอาจารย์หำนี่ละ
การนำนี่ละ
มีสูตรอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดออกสื่อจักเที่ยแล้วก็ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่ฮู้ก็สิบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีสูตรเนาะแต่ผู้ฮู้ว่ามีสูตรก็สิมาขอให้เฮ็ดให้อยู่เรื่อยแม่นบ่
ก็
ก็เฮ็ด
เฮ็ดให้เพิ่นอยู่นี่แหละครับเพิ่นก็ถือนำอยู่เด้ล่ะครับ
ถืกนำอยู่เรื่อยแต่ส่วนเจ้าของนี่บ่ค่อยซื้อ
ครับ บ่ค่อยซื้อ
บ่มัก
บ่ค่อย
ย้านมันบ่ถืกคือจังได๋
บ่แม่นย้านบ่ถืกเจ้าของบ่มักเลขนะครับ
โอ้
แต่ว่าก็เฮ็ดมีสูตรเฮ็ดอยู่
พี่น้องถืกนำอยู่
ก็เฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นก็ถืกนำอยู่นั่นล่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้อง แคปได้แคปเด้อเอาพี่น้องบัดนี้ เลขวิ่งนี่มี2กับ4นี่วิ่งบนกับล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
วิ่งบนกับล่างบ่ได้เขียนให้ว่าบนล่างเด้อพี่น้อง อันนี้เขียนให้แต่งวดวันที่ 16 เมษายน 2566ก็มี 24 28 48 68 เลขวิ่งมี 2 กับ 4 อาจารย์มีตัวเน้นบ่ครับนี่มีตัวเน้นๆบ่จักตัว
ตัวเน้นๆ
ตัวเน้นตัวที่ว่าถ้าพี่น้องทุนหน่อยเพิ่นสิบ่ได้ซื้อหลายตัวจังซี่นะ
เน้นๆก็มีสอง
อันนี้มันสี่หางเนาะเอามีสองตัวที่วงกลมให้นะครับ
ตัวนี้ตัวเน้น
โอ้เน้น24 28ไปกลับน้ำบ่นี่
ๆไปกลับนะครับ
ไปกลับบนล่าง
ครับ
วิ่งก็วิ่งบนล่างเนาะ
แม่น
เอาบ่ได้เขียนให้เอาบัดนี้ลางคนก็สิถามอีกได้บัดนี้ถ้าสามตัวได้บัดนี้มีบ่
สามตัวก็มีครับ
เอาสามตัวก็มี
สามตัวก็
เขียนให้แน่อาจารย์
เอาหา
สามตัวก็มีหาเอาหาเอาหามาใส่เลย
เอาแบบใด
หาหลักร้อย
หาหลักร้อย
แบบใดนี่เพราะ
หาหลักร้อยมาใส่เนี่ย524 528 548 568นี่คือหลักร้อยนะ
หมายถึงว่าถ้าสิเล่นสามตัว
ครับเนี่ย
อาจารย์บ่เขียนให้เนาะ
บ่
ให้เอาหานี่ไปใส่ข้างหน้านี่เป็นหลักร้อยก็สิเป็น524
แม่น
528
ครับ
548 568จังซี่เนาะ
แม่น
เอา
หลักร้อย
หลักร้อยเอาหาใส่
เอาหาไปใส่หลักร้อยถ้าผู้ใดสิเล่นสามตัวเอาตัวเลขบ่ได้หลายมีแค่สี่ตัวเนาะ
นี่แค่นี้แหละครับ
หาใส่หลักร้อย
เน้นๆล่ะครับเนี่ยวงกลมให้นะ
อ่ะตัวเน้นถ้าผู้ใดทุนหน่อยถ้าบ่อยากเอาสี่หางก็เอาแค่สองหางก็คือ24กับ28
ครับ
2442 2882
ครับ
4884
อืม
6886ไปจังซี่เนาะ
แม่น
ถ้าสามตัวเอาหาเอาหาตัวนี้เด้ออันนี้บ่แม่นเลขวิ่งเด้
บ่อันนี้บ่แม่นวิ่งวิ่งคือตัวนี้
เด้
อันนี้ต่างหาก อันนี้คือเลขไอ้เลขหลักร้อยหลักร้อย
อ๋อเอาหลักร้อยถ้าอยาก
ครับ
ได้สามตัวให้เอามาใส่ข้างหน้าไอ้สี่หางนี่
สี่ตัวนี่
ครับ
เอาพี่น้องเข้าใจอยู่ดอกเนาะ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วอ่ะบาดนี้แคปพี่น้องแคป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 เฝ้าแคปเฝ้าเอาเด้องวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ออกสื่อครั้งแรกนะครับ อาจารย์หำหรือว่าปอหำโอ้ยฟังชื่อเพิ่นแล้ว
อาจารย์
อาจารย์หำหรือว่าปอหำเนาะครับเนาะ
กลับบ้านเอื่นตาหำ
งวดแรกก็เอิ้นหำเนาะ
นายหำนายหำ
ก็จักสิเอิ้น เปลี่ยนชื่อให้เพิ่นจังไดแล้วเพิ่นชื่อหำก็เอิ้นหำตัวเนาะ
เปลี่ยนได้ผมก็บ่เปลี่ยนหรอกครับ
อ๋อบ่เปลี่ยนมาชื่อนี้
ชื่อเดิมผม
ชื่อดังชื่อเดิมเนาะ
<laughs>
อ่ะเป็นงวดแรกเด้อครับ เด้อ
งวดแรกครับ
เพราะว่าบ่แต่ก่อนก็เคยเห็นกันเรื่อยอยู่แต่ก็บ่ได้ฮู้ว่าแกมีสูตรเลข <laughs> บัดนี้มื้อนี้มา
ต่อกันคุยกัน
คุยกันไปคุยกันมาว่ามีสูตรเลขว่าซั่นว่าก็ไว้เอาโลดแล้วเนาะ <laughs> เอาพี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อ
เบิ่ง
มักชอบ
พิจารณาเบิ่ง
หน้าหมาน
มักชอบจังค่อยเอาเนาะ
ครับ
บ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วผ่านๆผิดถือบ่ว่ากันเป็นเลขสูตรเนาะปอหันกับปอหำก็บ่ได้รับประกันว่ามันสิถูก100%
แม่น
แต่ว่าเราก็ว่ามันถูกมาตลอดเดินดีมาตลอด
ก็ได้อยู่นี่ล่ะพี่น้องก็ถือนำมาเรื่อยอยู่
ถูกมานำเรื่อยอยู่อ่ะ เป็นงวดแรกเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆ เด้อพี่น้อง ผิดถูกบ่ว่ากัน แต่ว่าถ้าเกิดถูกมานี่ งวดหลังสิขออีกได้บ่
แตกตึมนี่
ได้คือเก่าล่ะครับ
โอ้ ได้คือเก่าเนาะ
โชคหมาน มันโชคหมาน
ถ้าขอเนาะ
เออ ถ้าขอมาก็
ถ้าขอมาก็สิเฮ็ดให้คือเก่าเนาะ
ครับ
พี่น้องถือ
เอา สุดท้ายพ่อหำมีหยัง เทิง ปอ เทิง อ แล้ว เอา เทิงอาจารย์แล้ว
เทิงอาจารย์เอา
เพราะว่าเป็นตำแหน่งปลัดหมู่บ้านเด้ เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นปลัดหมู่บ้านก็
ครับ
มีหยังฝากถึงพี่น้อง FC บ่ เขามาใหม่ รับรองว่าบ่ทันได้มีไผเคยเห็นอาจารย์คนนี้มาก่อน
บ่มีเคยเห็นหรอกครับ หน้าใหม่เด้อล่ะ
แต่ก่อนมีสูตรเพิ่นก็บ่บอกเนาะ คันบ่เว้ากันเรื่องเลขเพิ่นก็สิบ่เว้าให้ฟังดอก พอดี
พี่น้องก็ซื้อเอา เสี่ยงดวงเอา ถ้ามันถืกมันหยังก็ติดตามมาตลอด ก็สิเห็นไปเรื่อยๆ ล่ะครับ ช่องนี้ละ บ่าวอีสานทิดแก่นนี่แหละครับ
ถ้าเพิ่นรับปากแล้วเนาะ ถ้าเลขเข้าหรือว่าบ่เข้าในงวดนี้จั่งใดก็งวดหน้าก็สิตาม
งวดหน้าก็ติดตามมาก็สิเฮ็ดให้คือเก่า
ให้อีกเทื่อนึง แต่ว่างวดนี้น่าจะเป็นงวดแรกแหกหมานอยู่เด้นี่ ปีใหม่ไทยเด้นี่
มันเนาะ
ปีใหม่ไทยเด้นี่
ปีใหม่ไทยพอดีเหรอ สงกรานต์ไทย
ก็คือสิเอาเพียงเท่านี้เนาะครับ ตัวเลขก็ได้แล้ว อ่ะ เบิ่งอีกครั้งพี่น้อง เดี๋ยวจะว่าดูไม่ทัน
ว่าสิบ่ให้คนฮู้เลยเด้นี่ สูตรเลขเนี่ย เพิ่นก็ยังมาฮู้จนได้
โอ้ ของดีอยู่ไส
แสวงหาเนาะ
ของดีอยู่ไสก็นำหาหมดแล้วเนาะนี่เนาะ
คือหลวงพ่ออยู่ไสนำหาเหรอ
เออ ของดีอยู่ไสเขาก็นำหาละ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณอาจารย์หำอีกเทื่อนึงครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม